ด้วยความเคารพผู้อภิปรายซึ่งก็ชอบท่านอยู่นะฮะเพราะเห็นในหลายหลายรายการที่ท่านไปออก แต่ท่านพูดนี้ท่านต้องถอนนะฮะ ผมเนี่ยไม่พอใจไอ้พวกมาจากเก็บคนมานานแล้ว ไม่เคยรับโทรศัพท์จากแดนไกลเลยครับ บางคนก็พอรับได้ผมอภิปรายท่านฟังดูฮะไว้ชัดเจนท่านประธานอย่าเพิ่งปิดไมค์ผมนะ เรื่องนี้ผมรับไม่ได้เพราะผมในฐานะกรรมาธิการ คุณจะรู้สึกวันคุณลงเลือกตั้ง กว่าจะมานั่งในตรงนี้ได้เนี่ยเช้าขึ้นมาคิดวาทกรรมมาด่าคนอื่นเนี่ย วันนั้นเลยคุณจะรู้ แค่เดินติดกาวเอาใบปลิวไปเนี่ย คุณจะสำนึก คุณจะมาพูดอย่างนี้ มันไม่เหมาะ ผมในฐานะกรรมาธิการนะท่านประธานต้องถอน ไอ้ประเภทแดนไกลแดนไม่ไกลเนี่ย เช้าขึ้นมาก็คิดหาแต่ด่าคนอื่น สวัสดิการเท่ากันศักดิ์ศรีเท่ากันคุณไม่อายก็บอกผมถามตรงๆ นี่ถามกันแบบผู้ชายถามผู้ชายนะ
เอาละครับ วันนี้ครับพอบรรยากาศกำลังดีนะครับดึกตึกทนรับ
พูดได้ครับผมไม่เคยลุกพึ่งประท้วงด้วยแล้วไม่มีความใส่ใจที่จะประท้วงแต่เรื่องนี้ผมรับไม่ได้ ความเป็นลูกผู้ชายผมเป็นกรรมาธิการเห็นไหมท่านรัฐมนตรีชินวรก็อภิปรายดีผมไม่เคยประท้วงพี่ชำนิศักดิ์เศรษฐ์อภิปรายผมไม่เคยประท้วงพี่ธนาผมไม่เคยประท้วงกว่าเขาจะได้มาเนี่ยเขาเหนื่อยแสนสาหัสครับ ไอ้นี่มาอย่างสบายแล้วมาเที่ยวด่าคนโน้นคนนี้
เอาละครับ เอาละพอแล้วเข้าใจแล้วครับ พอ
ท่านประธานนะวินิจฉัยด้วยครับ
ครับวินิจฉัยนะครับท่านสมชายกรุณาอย่าได้พาดพิงไปถึงคนอื่นนะครับเชิญท่านว่าต่อเลยครับ
ขอบพระคุณนะ
ท่านประธานท่านประธานวินิจฉัยคำว่าแดนไกลแปลว่าอะไรครับ ท่านประธานวินิจฉัยว่าไงครับผมรับโทรศัพท์ทางไกลผมท่านประธาน
เอา เอาเอา
อ่าแล้วมีโทรศัพท์บอกว่าคนแดนไกลสั่งมามันเป็นปัญหาอะไรครับท่านประธาน
ท่านท่านสมชาย
มันเดือดร้อนใจขนาดไหนครับท่านประธาน
ท่านท่านท่านอธิบายต่อแล้ว
นะ นั่นสิครับผมน่ะเป็นห่วงท่านประธานเพราะท่านประธานตีงูให้กากินไปเรียบร้อยแล้ว
ท่านท่านอย่าได้มาถึงผมนะท่านนะ
นั่นสิครับ ผมกำลังอธิบายว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่แปลกใจครับท่านประธานครับ เพราะว่าท่านมีเสียงข้างมากท่านก็โหวตไปแล้วผมก็สนับสนุนบอกแล้วว่าทำให้สุดซอย อย่าไปทำแล้วครึ่งครึ่งกลางๆเก้าอี้ก็ไม่พอสองร้อยเจ็ดสิบสามคนบวกกับห้าร้อยมันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามผมสนับสนุนอยู่แล้วให้สุดซอยครับท่านประธานครับหนึ่งให้มีสสห้าร้อยคนสวสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้ง นะครับก็ทำไปสิครับคุณสมบัติต่างกันนิดเดียวแค่อายุกับวุฒิปริญญาตรีท่านทำไปผมไม่มีปัญหานะครับ
โดยตลอด